ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
อ่ะช่วงนี้ครับด้นสยามก็จะขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาทำบุญกันดีกว่านะฮะซึ่งวันนี้ก็อยากจะเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านแฟนๆรายการของเรานะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระชำระหนี้สงฆ์จำนวนทั้งหมดเนี่ยสามองค์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
มีการสร้างองค์พระแล้วก็มีการสร้างแท่นแก้วฐานพระอีกด้วยนะฮะ
อืม
ที่ไหนที่นี่ครับสวนป่าเฉลิมพระเกียรติวัดหนองหินประชารามอยู่ที่ตำบลคลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
อืมซึ่งรายละเอียดวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตคุณผู้ชมต่อสายตรงไปนะครับไปหาพระอดิศรคัมภีรธัมโมนะฮะหลวงพี่ท่านนี้เดี๋ยววันนี้ท่านจะมาให้รายละเอียดข้อมูลกับเราในรายการนะครับตอนนี้ท่านก็อยู่ในสายแล้วด้วยนะครับนมัสการหลวงพี่ครับ
ค่ะ นมัสการค่ะ
หลวงพี่ครับ
นมัสการค่ะ
นมัสการหลวงพี่ครับ
อ่าสัญญาณยังไม่มานะคะ
อืม
เจริญพรได้ยินไหม
อ่ะ
อ่
ครับ
มาแล้ว
ามาแล้วครับ
นะคะ หลวงพี่คะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรียนถามค่ะเรื่องของการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์นี่คืออะไรแล้วเพื่ออะไรคะ
อืม
ครับผม ได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ครับ
ครับ จากหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เรื่องภพภูมิและการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ รวมถึงบันทึกในพระไตรปิฎกเรื่องชาดกต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้าครับ
ครับ
ทำให้เราสามารถเชื่อได้ว่ากฎแห่งกรรมบุญบาปและอดีตชาติเนี่ยมีผลสัมพันธ์กับมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายจริงนะครับ
ค่ะ
ครับ
เนื่องจากอดีตชาติเนี่ยเราไม่ทราบว่าเราทำอะไรผิดหรือถูกมาบ้างนะครับ ได้ล่วงเกินพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์
อืม
มาบ้างหรือเปล่านะครับ บางชาติเราอาจจะเกิดเป็นโจรขโมยทรัพย์สินทางศาสนาเคยเกิดเป็นคนนอกศาสนาที่ทำลายพุทธศาสนา
อืม
อาจบางชาติจะนอบน้อมพระสงฆ์หรือบางชาติจะจับจ้วงพระสงฆ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับล้วนแล้วแต่เป็นการติดหนี้สงฆ์ทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นการล่วงเกินต่อพระรัตนตรัยครับ
อ๋อก็คือการล่วงเกินนั่นเอง
ค่ะ เป็นอย่างนั้นนั่นเองอืม
ไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่ง
ซึ่ง
ค่ะ
ใช่
ครับอาจจะเป็นทั้งจากตั้งใจแล้วก็ไม่
เพราะว่า
ไม่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ซึ่งการที่เราจะชำระหนี้สงฆ์หรือชดใช้หนี้สงฆ์ให้หมดสิ้นไปนั้น
อืม
ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้โดยง่ายเลยครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้นะครับว่าพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆอัปมาโนก็คืออำนาจของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยไม่มีประมาณครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะชำระหนี้สงฆ์ได้หมดเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงนะครับ ก็ได้กล่าวถึงอานิสงส์ของการชำระสร้างพระชำระหนี้สงฆ์เอาไว้ว่า ถ้าจะชำระให้ครบถ้วนนะครับ เป็นเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ครับ
ให้สร้างพระพุทธรูปหน้าตักสี่ศอก พระหน้าตักสี่ศอกถือว่าเป็นพระประธานขนาดมาตรฐาน
ครับ
ท่านบอกว่าพระพุทธรูปนี่ไม่มีใครตีราคาได้
ค่ะ ค่ะ
ใช้ในการชำระหนี้สงฆ์หนี้สงฆ์ที่แล้วแล้ว
อืม
อืม
มาถือเป็นการหมดกันไปครับ
อืม
อ๋อเป็นแบบนั้นนั่นเอง
และอย่างในครั้งนี้ก็ทราบมาว่าการชำระหนี้สงฆ์ครั้งนี้เนี่ยคือการสร้างพระจำนวน สาม องค์นะครับ ถามหลวงพี่ดีกว่าว่ามีองค์ไหนบ้างครับ
ใช่ครับ ก็จะมีการสร้างองค์ที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีสมเด็จองค์ปฐมนะครับ
ครับ
ค่ะ
บรมจักรพรรดิพุทธมหาราชาก็คือเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกนะครับตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อปานหลวงปู่ดู่และหลวงตามาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้กล่าวไว้นะครับ
ครับ อ
เป็นพระพุทธ
ค่ะ
ืม
เจ้าที่มาเป็นบุญบารมีมานาน ยาวนานมากกว่าทุกพระองค์นะครับ และได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์แรก เป็นต้นแบบเป็นครูของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเพื่อสร้างบารมีครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการสร้างองค์ปฐมเนี่ยจึงสร้างได้ยากเพราะว่ามีรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากพระพุทธเจ้าโดยทั่วไปนะครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ แบบนี้ถ้าพูดถึงงบประมาณที่ใช้ในการสร้างนี่ประมาณเท่าไรคะท่านคะ
ก็งบประมาณนะครับ นอกจากมีสมเด็จองค์ปฐมแล้วก็จะมีสององค์ก็คือ พระเจ้าเงินไหลนอง พระเจ้าทองไหลมา ก็คือพระติปังกรพุทธเจ้ากับพระกัสสปะพระพุทธเจ้าครับ ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าที่มีหน้าที่คุมเรื่องลาภหรือโภคทรัพย์นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดสามองค์ก็งบประมาณอยู่ที่ เก้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทนะครับเป็น
อื
อืม
ม
เป็นอยู่ที่ค่าบล็อกพิมพ์พระประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ
ครับ
ค่ะ
ค่าแต่งลายองค์ปฐมประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ
ค่ะ
ครับ
อุปกรณ์ทำฐานพระประมาณ สามหมื่น
ค่ะ
ค่าแรงติดบัวฐานพระประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ
ค่ะ
ครับ นะฮะ แล้วตอนนี้ดำเนินการ
ค่าภาษี
ครับผม
ครับผมค่าภาษี
ครับ
ห้าพัน แล้วก็ค่าพิมพ์ซองอื่นๆ แล้วก็พิธีการประมาณ หนึ่งหมื่น ก็ประมาณ เก้าหมื่นถึงหนึ่งแสน บาทครับ
อ๋อ
อืม เก้าหมื่น ถึงแสนบาทอยู่ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ดำเนินการถึงไหนแล้วครับหลวงพี่ครับ
ค่ะ
ก็ดำเนินการไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการทำฐานพระ แล้วก็แจกซองบอกบุญไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับฐานพระนี่คือ
ตอนนี้เหลือแค่
ครับ ฐานพระนี่คือแท่นแก้วใช่ไหมฮะ ที่ ที่ ที่เราทางรายการเราได้ทราบมา
ใช่ ใช่ครับกำลังทำ
อืม
ฐานพระอยู่นะครับ
ครับ
เมื่อ เมื่อฐานพระสำเร็จแล้วเราสามารถที่จะให้ช่างนะครับ มี มีบล็อกพิมพ์อยู่แล้วก็เทปูนเสร็จภายในวันเดียวเลยครับ
ค่ะ
วันสองวันก็เสร็จเลยนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ประมาณวันที่สิบหกครับ ก็จะทำพิธีถวาย แล้วก็หลังจากนั้นก็จะตกแต่งแท่นแก้ว แล้วก็องค์พระก็จะทำพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งในวันออกพรรษาครับ
อืม นะฮะ วันออกพรรษาก็น่าจะแล้วเสร็จประมาณนั้นเนาะ
ก็น่าจะเสร็จใช่ไหมประมาณออกพรรษา นะคะ
ครับ
อา อย่างงี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่สามารถร่วมบุญได้ในแบบไหนบ้างคะ
ก็จะมีสองวิธีนะครับสำหรับ เอ่อการแจกซองผ้าป่านะครับ ก็คือตอนนี้ซองชุดแรกนะครับ ได้แจกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าประประสงค์จะเอ่อเป็นเจ้าภาพใน ลงชื่อในใบฎีกาซองผ้าป่าก็สามารถเอ่อติดต่อได้นะครับ จะพิมพ์รอบที่สองหลังวันที่สิบหกครับ
ค่ะ
อื
สิบหกกันยายนเดือนหน้านะครับ
อืม
มครับ
ค่ะ
ติดต่อผ่าน Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้ครับ Facebook อดิศร A D I S O R N เว้นวรรค U N แล้วก็เว้นวรรค P A N K H L U A B ครับ
ค่ะ
ครับ หลวงพี่ครับอย่างนี้
หรือว่าไลน์
ครับ
ไลน์ ก็ ไอ ดี โพธิดรุณครับ B O D H I D A R U N ครับ
อืม นะฮะ
ค่ะ
หลวงพี่ครับ
ครับ
อย่าง อย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านสะดวกจะเป็นการโอน โอนเงินไปร่วมบุญอะไรแบบนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นบัญชีบุญของกลุ่มพระทำบุญนะครับ
ครับ
ก็คือ
ครับ
ธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับ สาขาถนนท่าแพเชียงใหม่นะครับ ชื่อบัญชีพระอดิศรคัมภีรธัมโม
ค่ะ
เพื่อพระพุทธศาสนาและสรรพสัตว์นะครับหมายเลข
ครับ
ค่ะ
บัญชี ศูนย์ หนึ่ง สอง ขีด หนึ่ง ขีด หก แปด ศูนย์ เก้า สอง ขีด ศูนย์ ครับ
ค่ะ
ครับ นะฮะ
เห็นว่ามีการพูดถึงกลุ่มพระทำบุญ ดูน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ทางพระอดิศรเองก็เป็นประธานด้วย อยากจะทราบถึงวัตถุประสงค์ของกลุ่มนี้นิดหนึ่งค่ะ
กลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่มที่ เอ่อ ก่อตั้งดำริโดยอาตมาตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสแล้วครับ ตั้งแต่อายุยี่สิบก่อนบวช
อืม
แต่ว่าเราก็
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเรายังก็ยังไม่รู้ทิศทางเท่าไหร่ เพราะว่าเรายังเด็กแล้วก็ยังไม่ได้บวช ทีนี้หลังจากบวชมาได้ปีสองปีเราก็เริ่มค่อยๆทำบุญมาเรื่อยๆจนก่อตั้งเป็นรูปธรรมประมาณสองปีที่แล้วนะครับแล้วก็
โอ
ครับ
้
ตอนแรกเนี่ยจะใช้ชื่อว่ากลุ่มโพธิดรุณธรรม แต่ตอนหลังเปลี่ยนมาใช้ชื่อว่ากลุ่มพระทำบุญนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มพุทธบริษัทสี่นะครับ ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แล้วก็มีจิตเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์นะครับ วัตถุประสงค์หลักจะมีอยู่ห้าประการครับ
อื
ค่ะ
ม นะฮะ
ก็จะมี หนึ่ง ทำนุบำรุงและพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา
ครับ
สอง เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับ และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ค่ะ
ครับ
สาม ช่วยเหลืองานด้านสังคมสงเคราะห์
ครับ
สี่ ช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์ และห้า
ค่ะ
บำเพ็ญบุญกุศลอื่นๆ อันนับเนื่องในบุญกิริยาวัตถุสิบนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
อืม ก็มีวัตถุประสงค์หลายอย่างเลยทีเดียวนะสำหรับกลุ่มนี้นะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
อ่ะ สุดท้ายนี้อยากให้หลวงพี่ครับท่าน อ่า ฝากเชิญชวนแล้วกัน คุณผู้ชมทางบ้านแฟนๆรายการที่ตอนนี้เนี่ยก็ชมพวกเราอยู่นะฮะ ให้มาชวนเชิญชวนกันร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ก็ครับสำหรับการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ในครั้งนี้นะครับ ก็ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านนะครับ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรนายแพทย์อมรพันธ์เสรีมาศพันธ์นะครับ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีทันตแพทย์ทันประวัติอัครโชติฮิรัน มีนาวากาศเอกชำนาญสุขทัศน์นะครับ เสนาธิการโรงเรียนจ่าอากาศกองทัพอากาศ แล้วก็ร้อยตำรวจโทหัสพรเสวกานะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ มาร่วมเป็นประธานเจ้าภาพในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
โดยมีอาตมาภาพนะครับ เป็นผู้ดูแลคุมงานในแต่ละส่วนนะครับ พร้อมด้วยคณะกรรมการดีกว่า หกสิบห้า ท่านนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมบุญในครั้งนี้ เพราะว่ามีผู้ร่วมบุญเยอะพอสมควรครับ จะได้แบบบุญกุศลร่วมกันนะครับ เป็นทั้งบริวารสมบัติและก็โภคสมบัตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับสาธุนะครับ ก็วันนี้ทางรายการของเราก็ต้องขอขอบพระคุณ แล้วก็ขอกราบนมัสการลาหลวงพี่ด้วยแล้วกันนะครับ ที่วันนี้สละเวลามาให้รายละเอียดกับทางรายการรวมไปถึงแฟนๆรายการของเราที่อยู่ทางบ้านที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับ
ค่ะ
วันนี้กราบนมัสการลาครับหลวงพี่ครับ
ครับ เจริญพรครับ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราย้ำช่องทางกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
อืม
สามารถร่วมบุญกันได้เลยโอนเข้าบัญชีแบบง่ายๆค่ะ ที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะ บัญชีออมทรัพย์ค่ะ สาขาถนนท่าแพเชียงใหม่ ชื่อบัญชีพระอดิศรคัมภีร์ คัมภีรธรรมโม เพื่อพระพุทธศาสนาและสรรพสัตว์นะคะ หมายเลขบัญชีค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก แปด ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า หก และ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ
ครับนะฮะยังไงท่านใดที่ร่วมบุญเราก็ขออนุโมทนาด้วยละกันถือว่าเป็นการชำระหนี้สงฆ์นะครับในการสร้างพระประธานทั้งสามองค์ในครั้งนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
ช่วงนี้พักฟังเพลงก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกันต่อในรายการด้นสยามนะครับ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ